สุดจะ Amazing ทีนี้การที่เรารู้เรื่องนี้มันแปลว่าอะไร แปลว่า หนึ่งในเรียกว่า contact point หรือจุดกำเนิดของความทุกข์เนี่ย มัน มันซ่อนอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรานี่แหละ อยากจะบอกว่าจริงๆถ้าเราศึกษาอ่านหรือฟังมาเนี่ย มันก็พอจะโอเคเข้าใจนะแต่ถ้าสมมติว่าพวกเราได้มีโอกาสตอนปฏิบัติธรรมนะคะแล้วมันเป็นห้องแลบที่เราคอยเฝ้าสังเกตไอ้อากัปกิริยาการต่อเนื่องเปลี่ยนแปลงอันนี้อย่างใกล้ชิดอะ การที่เรารู้เรื่องนี้ ในความรู้สึกของ Pintooh ตอนนั้นนะ คือเหมือนเป็นการ ขีดเส้นใต้ที่ ที่น่าตื่นเต้นมากเลยทีเดียวนะเหมือนมันได้แบบเข้าใจลึกจริงๆอะไม่ใช่เข้าใจแต่เพียง intellectual ค่ะมันเป็นเข้าใจในเชิงแบบ experience อะในในประสบการณ์ที่เราไปเฝ้าเห็นน่ะเองอะ เออเหมือนเอากล้องจุลทรรศน์ไปส่องดู ภายในตัวเราอะโดยการเฝ้าสังเกตตัวเราเองนั่นแหละเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดอาการแบบว่าเราพยายามจะทิ้งอารมณ์นะไม่ว่าเราจะเฝ้าสังเกตอะไรก็คือมันจะมีตัวที่ต้องให้เราวางเช่นง่ายๆคือวางความคิดเนี้ยเรื่อยๆแต่วางกี่รอบมันก็จะผุดขึ้นมาอีกวางจนเบื่อจนแบบบ่นกันเลยอีหยังวะมันก็จะโผล่ขึ้นมาอีกแล้วเราก็จะเริ่มถามตัวเองว่าเฮ้ยมันมันมีอาการอีแบบนี้เกิดขึ้นมาได้ไงอ่ะ อ่ะเดี๋ยวสางไปสางมาก็คือถ้าเรารู้ปฏิจจสมุปบาทอ่ะมันก็จะสางไปแบบมีทิศมีทางถูกทิศถูกทางแล้วเราก็จะเห็นมันแล้วก็จะมีการใคร่ครวญในธรรมระหว่างปฏิบัติธรรมได้แบบชัดเจน เป็นเรื่องเป็นราวเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นแล้วก็ยิ่งถ้าเกิดว่าเราฟังพระสูตรหรือว่าคำพูดของพระพุทธเจ้าที่อยู่ในบทอื่นๆมา เราจะยิ่งแบบอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองแบบดังๆเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเราจะเริ่มเห็นระบบเมทริกในคำพูดของพระพุทธเจ้าที่มันประกอบต่อเนื่องเชื่อมโยงกันตลอดแล้วมันจะเก็ตกับอีกหลายประเด็นที่พระพุทธเจ้าอ่ะทรงเคยตรัสบอกไว้ตรงโน้นตรงนี้นะคะเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีลักษณะสอดคล้อง เข้าด้วยกันได้ไม่ขัดแย้งกันเช่นบทธรรมที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงให้สังวรสำรวมอินทรีย์หรือที่เรารู้จักกันในนามของอินทรีย์สังวรคือเป็นการที่ให้เราเนี่ยกำหนดสติให้มั่นไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งที่ตาเห็น เสียงที่ได้ยินก็คือมาเฝ้า ระมัดระวังการรับรู้ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเองเพราะถ้าเมื่อไหร่เนี่ยที่เราอะปล่อยจิตไหลมันจะเอนไปทางพอใจหรือเอนไปทางไม่พอใจปุ๊บมันจะไม่สายกลางปุ๊บทีนี้มาตามมาเป็นพรวนเลยค่ะ ชาติชรามรณะมาเป็นสังสารวัฏมาเป็นกระบี่เลยนะคะความทุกข์ก็คือตามมาตลอดตามมาหมดแล้วเรื่องนี้มันก็ไปตรงกับเรื่องของนิวรณ์ห้าที่พระพุทธเจ้าให้ละ เพราะนิวรณ์ห้าสองอันแรกก็คือละความพอใจละความไม่พอใจ นะคะซึ่งมันก็ไปซ่อนอยู่อันนี้คือแบบชัดๆจะๆเลยนะมาจากตาหูจมูกลิ้นกายใจเรานั่นแหละละเพื่อที่จะวางอุเบกขาแล้วมาอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักก็คือฐานที่ตั้งแห่งสติเช่นที่ลมหายใจ นะคะเป็นต้น ซึ่งนี่ก็ไม่ใช่ว่าปิ่นจะแชร์ให้กับทุกคนอย่างเดียวนะปิ่นก็พูดกับตัวเองด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นจุดที่ปิ่นก็ต้อง ต้องมาระมัดระวัง คือสังวรสำรวมอินทรีย์ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันก็จะดีที่เราออกปฏิบัติธรรมนะแต่พอเราออกมาสู่ข้างนอกแล้วว่า โอ้มันฉลับมันไหลอะง่ายมาก นี่ไม่ใช่อะไรนะมาเตือนตัวเอง แล้วมันก็ไปตรงกับอะไรอีกไหมคะ ไปตรงกับบทธรรมที่ Pintooh เคยแชร์ว่าเป็นบทธรรมที่ทำให้คนบรรลุธรรมได้ไวที่สุด ก็คือสักแต่ว่าที่พระพุทธเจ้าอ่ะทรงตรัสเทศสอนมาลุงกยบุตรแล้วก็ กับพระพาหิยะ ซึ่งสักแต่ว่ามันคือการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนับจากผัสสะคือตากระทบรูปปุ๊บวิญญาณไปรับรู้ปุ๊บหยุดสักแต่ว่าไม่ต้องมาปรุงแต่งตอบโต้ต่อยอด จะไปพอใจหรือไม่พอใจไม่ต้องนะคะ สักแต่ว่าสักแต่ว่าสักแต่ว่าให้หมดเนี่ยมันก็จะไม่ปรุงต่อไปเป็นภพชาติชรามรณะเพราะว่ามันตัดสายปฏิจจสมุปบาทสายเกิดได้นั่นเองนะคะดังนั้นกล่าวโดยสรุปนะคะสลายตนะมันก็คือประตูการรับรู้ระหว่างภายในเรากับภายนอกนะคะซึ่งก็ได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายใจกับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสซึ่งเป็นที่มาที่ทำให้เกิดผัสสะ แล้วก็เป็นที่มาว่าง่ายเป็นที่มาที่ทำให้เกิด ทุกภพชาติชรามรณะทั้งหมด ว่าแต่ว่าแล้วอะไรเป็นเหตุให้เกิดสลายตนะคลิปหน้านะคะ